สวัสดีคนดูที่น่ารักในช่องคุณหาด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วครับผม ก็ใครไปเที่ยวที่ไหนก็บอกกันด้วยนะว่าทำอะไรอยู่วันสุดท้ายของปีอะไรเงี้ย วันนี้ก็คือเขาดาวแล้วนะ ใครที่มีแฟนก็นั่นแหละ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ส่วนใครไม่มีแฟนก็ <laughs> อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ ก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตมากๆ เพราะว่าจะปีใหม่แล้วก็เป็น อาจจะเป็นปีที่แย่สำหรับใครหลายๆคน ก็ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับ ส่วนตัวคุณน้าก็คง นอนนะครับ คุณน้าคงไม่เข้าดาวหรอก เพราะเมื่อวานนี้คุณน้าอยู่ถึงตี 3เลย ไม่อยู่ทำมันนอนไม่หลับครับผม เป็นไรไม่รู้ พอโตขึ้นก็มีอะไรให้เราคิดหลายอย่าง ทั้งเรื่องงาน เรื่องทุกเรื่องเลยในชีวิต ยิ่งโตยิ่งลำบากนะ ยิ่งโตยิ่งเหนื่อย ยิ่งมีอะไรให้คิดเยอะ ภาระมันไม่เชิงว่าภาระหรอก คือตอนนี้คือคุณน้ายังไม่มีแฟน ถ้ามีแฟนแล้วมีลูกอ่ะ นั่นแหละคือภาระที่คุณต้องรับผิดชอบ แต่คุณน้ายังไม่มีใครแล้วก็ตัวคนเดียว พ่อกับแม่น้องหรือว่าแม่อะไรอย่างงี้ก็ นี่ก็เหลือแค่ชีวิตตัวเอง แล้วก็คุณน้าขอแจ้งไว้ล่วงหน้านะ ถ้าเกิดหลังปีใหม่ไปคือไม่รู้ว่าคุณน้าจะได้ลงคลิปไหม ไม่รู้ว่าจะได้แจ้งบอกหรือเปล่า เพราะว่าก็เลยอยากจะบอกในคลิปนี้เลยว่าขอแจ้งไว้ก่อนว่าคุณน้าอาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวัน แต่ก็คุณน้าก็จะพยายามทำคลิปมาลงให้นะ เพราะว่าคุณน้าต้องไปทำงาน วันนี้คุณน้าก็นั่งคิดทำหลายๆอย่างก็คิดแล้วนะว่าจะยังไงต่อ จะเลิกทำไหม แต่ว่าเราตัดสินใจแล้วนี่ว่าเราจะทำแบบนี้ให้มันเต็มที่ทางนี้ให้เต็มที่ เพราะว่าคุณน้าเคยเลิกมาครั้งหนึ่งแล้ว เคยทำแล้วก็เลิกทำไปครั้งหนึ่ง แล้วคือรอบเนี้ยน้าอยากจะทำให้มันแบบทำไปต่อเรื่อยๆ ถึงมันจะไม่ปัง แต่คุณน้าก็อยากจะทำ เข้าใจไหม คือคุณน้ามันเป็นรอบที่2แล้วที่คุณน้าตัดสินใจนะ ครั้งแรกก็คือเหมือนเราแค่อยากทำเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย เลยไม่ได้มีความตั้งใจขนาดนั้น แต่การตั้งใจครั้งนี้ก็คือคุณน้าอยากทำมันจริงจัง ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอก แต่ก็อยากทำให้จริงจัง ก็เพื่อตัวคุณน้าเองนั่นแหละ ก็คือคุณน้ามีความสุขทางด้านนี้ หนึ่งเลย คุณน้าเป็นคนที่ไม่มีเพื่อน ไม่มีที่ ไม่มีคนให้ระบายหรือพูดอะไรสักอย่างเล่าให้ฟังเหมือนแบบทุกคนมีเพื่อนเป็นปกติใช่ไหม มีเพื่อนคนที่แบบสนิทอาจจะไม่มีเยอะ แต่ก็มีคนที่เราสามารถพูดได้ทุกเรื่องให้เขาฟังอะไรเงี้ย สำหรับคุณน้าก็จะมีทุกคนไงที่ทุกเวลาคุณน้าเจออะไรมาคุณน้าก็จะมาเล่ามาบอกให้ทุกคน มันเหมือนเป็นการระบายของคุณน้า ให้กับคนที่คุณน้าเชื่อใจก็คือทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ติดตามกัน ก็ตอนนี้ก็จะถึง1,000แล้ว ก็ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณ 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 ขอบคุณเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับคุณน้าน่ะ มันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุด เป็นของขวัญก่อนปีใหม่เลยแหละ เพราะพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วด้วย ก็คุณน้าก็จะพยายามทำให้คลิปมีคุณภาพ ที่คุณน้าเลือกไปทำงาน เพราะคุณน้ามีบางอย่างที่อยากได้ครับผม ก็คุณน้าอยากทำให้คลิปคุณน้ามีคุณภาพมากกว่านี้ อยากเล่นกับคุณดูให้มากขึ้นกว่านี้ ก็สำหรับเลทนี้ก็เป็นเลทสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เป็นเลทสุดท้ายที่เราจะลง ก็ตัวที่เปลี่ยนจากคูลเลอร์ ตัวสีเหลืองก็จะมา เป็นโกคู6ดาวครับผม น่าจะเป็นโกคูที่เราทำ7ดาวหรือเปล่า ใช่ปะ ใช่ปะ น่าจะใช่มั้ง เลทนี้คุณน้าก็ลงกัน 3คนครับผม ก็จะมีน้องบันแล้วก็คนในเซิร์ฟที่เขาเข้ามาลงด้วยคนหนึ่งครับผม ไม่รู้ว่าใคร แต่คือปกติคนในเซิร์ฟส่วนใหญ่เขาจะไอ้นี่กันอยู่แล้วครับผม ก็มีเยอะคนที่เขาลงเลยเนี่ย ก็สำหรับใครที่อยากลงก็แนะนำหาคนในเซิร์ฟนั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็ลงกันแบบเยอะมากๆ ก็ไปช่วยกันก็คือผ่านกันง่ายมาก ก็หลังจากที่คุณอาลงตั้งแต่ wave 1 wave 2 แล้วก็ wave 4 wave 5 ก็คือ wave ที่3ไม่ต้องลงนะคะ ถ้าใครจะทำโกคู ย้ำอีกทีคือ wave ที่3มันเป็นวัตถุดิบที่ทำไอ้ตัวสีขาวในอยู่ตู้กับโกคูนั่นแหละค่ะ มันชื่ออะไรไม่รู้คุณนาก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน ที่มันเป็นตัวสีขาวอะ แล้วพอแบบนั้นแหละคุณนาก็เลยได้ทริคครับผม การที่เราลงเยอะๆก็คือ ให้คนไปตีครับผมมันจะจบเร็วมากเพราะว่า คือมอนมันเยอะครับผมแล้วคือกว่ามันจะวิ่งมาใกล้บ้านเราอย่างนี้เพราะว่าตัวที่เราตั้งไว้อะตัวที่คุณน้าหรือว่าเพื่อนหรือว่าน้องบันตั้งไว้ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้อยู่ตรง จะตั้งไว้ใกล้ๆบ้านหรือไม่ก็ตั้งไว้ตรงกลางอะไรเงี้ย วงของตัวที่เราตีอ่ะส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ครอบแมปไงคะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ไม่ใช่ตัวที่เราจัดไว้อะถ้าเป็นตัวที่แบบเรามีเราก็จะรู้ว่าวงมันถึงไหนนะอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่ลงก็ ถ้าไปลงกับเพื่อนอะถ้าอยากให้จบเร็วอะไม่ต้อง skip wave ค่ะเพราะว่าหลังจาก10ขึ้นไปเนี่ยมอนมันจะเยอะแนะนำให้คนไปตี ถ้าอยากให้เร็วอ่ะ บอกให้เพื่อนโคนทุกคนเลยค่ะ โคนไปตีช่วยกันแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว อันนี้ขนาดนะตีอยู่คนเดียวนะคะก็คือ ตายเร็วมากเพราะว่าโกคูร่างนี้ damage ค่อนข้างแรงครับผมถึงไม่ buff ก็คือแรงมากๆเลือดเป็นแสนก็คือ damage เป็นแสนค่ะ ถ้า buff ก็คือ damage เป็นล้านครับผมก็จะ มันตี6วิน่ะมันตีเร็วด้วยมันก็เลยแบบ ไปเคลียร์มอนคือแบบสบายเร็วมากๆจะบอกว่า wave ที่5คุณน้าไม่คิดว่ามันจะง่าย ง่ายแบบง่ายมากๆเลย wave ที่5คุณน้าคิดว่า wave ที่5น่าจะยากสุดก็คิดงั้นแหละแต่มันไม่ใช่ครับผมมันง่ายที่สุดเลย พอเราเคลียร์มอนเสร็จมีตังก็มาอัพครับผม อัพเผื่อมันหลุดมาได้อะไรอย่างงี้ครับผมมันจะได้แบบไม่เข้าบ้านเพราะว่า โกคูมัน damage แรงจริงๆครับผมยิ่งบวก buff อ่ะก็จะเป็นล้านเป็นล้านจริงๆนะเป็นล้านเลยอ่ะ คือบวก buff อ่ะ buff 250ไม่ถึง buff ตัวนี้แค่100กว่าปะ ถ้าคุณน่าจะไม่ผิดมันได้แค่100กว่าเอง มันเป็นตัว5ดาวอ่ะใช่ไหม ใช่แหละมันชื่ออะไรนะที่อยู่ในผาพิภพไททันน่ะ คนที่เอเลนนับถืออ่ะไม่ใช่เอเลนดิ ใครนะรีไวนับถืออ่ะนั่นแหละ มีตังก็ไล่อัพไปเลยครับผมก็คือ ตัวไหนที่แบบเรายังอัพไม่ เพราะว่าเก็บไว้ก็คือไม่ได้ใช้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็น wave สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย ก็ คุณน้าก็เลยไปอัพหนวดดำครับผมอัพให้มันตันมันจะได้แบบ slow ได้เยอะเพราะว่าตอนแรกอ่ะคุณน้าวางแค่อัพแค่ขั้นเดียวครับผมก็ให้มัน slow ก่อนแค่นั้นเอง ให้มัน slow แค่นิดเดียวก่อนเพราะว่าตอนนั้นคือตังค์มัน ถ้าไปอัพก่อนเราจะอัพ Speed Dragon ไม่ตันครับผมไม่เชิงไม่ตันหรอกมันจะอัพตังค์ไม่ทัน ก็เลยเอามาอัพที่หลังก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ใช้ช่วงท้ายครับผม มอนมันเยอะ เพราะว่า ถ้ามอนมันเยอะ ถ้าเราไม่ slow มันจะตีไม่ทันครับผม ทางนี้คุณน้าก็ไล่ตีเลยครับ ก็ไล่แบบ buff แล้วก็ตีไปเรื่อยๆเคลียร์มอนครับผม เพราะมอนมันเยอะจริงๆด่านสุดท้ายอ่ะ และในที่สุด เราก็ได้เห็นหน้าบอสครับผม บอสก็ออกมาเรียบร้อย ก็ไม่รู้ตัวเลยครับผม เหมือนจะแก้ผ้าอยู่ด้วย <laughs> แก้ผ้าหรือเปล่า อันนี้โดฟาเหรอ โดฟาบิงโก้เหรอ คุณน้าไม่รู้ เหมือนมันแก้ผ้าไงไม่รู้ ทีนี้คุณน้าก็ไล่ตีบอสเลยครับผม เพราะว่าไอตัวมอนพวกนั้นเดี๋ยวให้น้องบันกับเพื่อนเขา ตีน่าจะตาย เพราะว่าตรงนั้นเขาวางกันเยอะไงตรงกลาง คุณน้าก็มาตีกับบอสครับผม บอสกับเปื่อย ก็แตกไปครับผม ว่าแตกเร็วมาก เลือดน่าจะประมาณ100 ล้านครับผม100เกือบ200 ล้านประมาณนี้ ก็ถือว่า ก็ สบายครับผม เป็นเรท5ที่แบบสบายสบายสบายที่สุดเลยมั้ง ก็ส่วนตัวที่คุณน้าคิดก็คือเรท2น่าจะยากสุดนะครับ เพราะว่า มันยากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นตัวแช่แข็งครับผม มันหยุดเวลาไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ยาก เพราะว่าตัวหยุด ไอตัวแช่แข็งอ่ะ มันเป็นตัว damage หลักด้วย ถ้าไม่วางมันก็ไม่มีตัวไหนที่ตี แรงครับผม นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เรท2มันยากที่สุด แล้วในที่สุดเราก็ ทำเสร็จครับผม โกคู ก็คือเรทที่5มันจะเป็น ก้อนหิมะนะครับผม ไอ้ที่มันเป็นก้อนสีขาวอะ เรทที่5นะ คือทำโกคูต้องลงคือเรท1 เรท2 เรท4 เรท5 เรท3ไม่ต้องลงนะครับ ย้ำอีกทีเรท3ไม่ต้องลงนะ ถ้าจะทำโกคูอะ ลงอย่างละ3ตาครับผม ผ่าน3ตาก็คืออย่าง เรทละ3ตา แค่นั้นก็ครบครับผม โกคู ก็จะได้โกคูเท่ๆมาครับผม อีโว6ดาวเป็น7ดาวนะ เพราะว่า สุ่มจากตู้มามันเป็น6ดาวเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่ใส่ของโกคูค่ะ คือมันเท่มาก มันเรืองแสงอ่ะ จะบอกยังไง คือแบบ มันเท่ครับผม คือมันเท่แบบ คือคุณน้าไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันเท่ครับผม เท่ครับผม คือมันคุ้มกับค่าที่เราแบบไปทนทุกข์ทรมานแบบโสงอมแบบสุดๆ แบบ มันคุ้มมากๆ มันคุ้มแบบ มันคุ้มแบบ คุณน้าจะบอกยังไง ส่วนใครที่ ยังไม่ได้ทำอ่ะ แนะนำให้ทำครับผม คือท่าเท่มาก เอฟเฟกต์คือแบบ มันเรืองแสงอ่ะ มันแบบ มัน มันเท่ครับผม ส่วนตัวก็คือ เต็ม10ให้100ครับผม มันคุ้มค่าจริงๆกับการเหนื่อยของเราอ่ะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากผลงานของคุณน้าด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณน้าไปเรื่อยๆ ก็เจอกันคลิปหน้านะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะ วันนี้เขาดาวแล้ว ก็ไว้เจอกัน บ๊ายบาย